สบายดีเนาะ มื้อนี้น้องแพรมาเลาะตลาดไทยลาว ไทยลาวอยู่บึงกาฬเนาะ คนก็หลายหลาย เดี๋ยวน้องแพรสิพาเบิ่งเด้อว่าคนลาวเอาอิหยังมาขายแน่ กันติดตามเด้อ น้องแพรสิพาไปเบิ่งว่า อันอยู่ทางลาว อยู่ทางปากซัน เขาเจ้าก็มาขาย มาขายผัก มาขายปลา มาขายหยัง อาหารบ้านๆ อยู่ฝั่งลาว เดี๋ยวน้องแพรสิถ่ายทำให้เบิ่งเด้อ อันนี้อยู่ตลาดบึงกาฬ นี่น้องแพรกำลังอันถ้าเขาเจ้าปอกหวายให้อยู่ สิไปอ่อมหวาย ว่าสิไปเฮ็ดกับข้าวมื้อนี้ไปอ่อมหวายเนาะ ตอนนี้พ่อค้ากับแม่ค้าเพิ่นปอกให้อยู่ เพิ่นมีกำเดียว แต่ว่าแพรอยากได้สองกำ สองกำ 90 บาทเพิ่นว่า ถ้าเพิ่นนั่นปอกให้อยู่ คนหลายขนาด มีฮอดมะกอก นกอีหยังอันนี้ นกอีหยังคะอันนี้
นกกระปีด
อันนี้ถุงจักบาทอันนี้
ถุงละ 50 บาทค่ะ สองพวงเนี่ย พวงเดียวเท่านั้น เพิ่นเอาน้ำด่างไม่ได้เนาะ
เดี๋ยวน้องแพรสิพาไปเบิ่งโซนนั้นเด้อ โซนนั้นมันจะเขาเจ้ามา คนลาวมาขาย พวกผัก พวกหน่อ พวกเห็ด แล้วก็ปลา เดี๋ยวน้องแพรสิพาไปเบิ่งโซนนั้น เดี๋ยวน้องแพรสิมาให้เบิ่งเด้อว่าเขาเจ้ามาขายหยังแน่ นี่คือตลาดบึงกาฬ ตลาดไทยลาวบึงกาฬ น้องแพรก็ได้หลายอย่างแล้วมื้อนี้เนาะ ที่เราที่ไปเฮ็ดกับข้าว เดี๋ยว อันนี้น่าจะคนลาวขาย
หนูนั่นบ่ต้องค่ะ เดี๋ยวเขามาหาค่ะ หนูรุ่นนั่น
อันนี้จานเท่าใดอันนี้
หนู VIP เนาะ เขาต้องมาหา
50 บาทบ่ อันเห็ดอยู่อัน เห็ดป่าเห็ดหยังแม่นบ่ อ๋อ อันนี้มาแต่ลาวแม่นบ่ อ๋อ นี่คนลาวนำกัน เขาเจ้าอันมาขาย เดี๋ยวน้องแพรเอาจานหนึ่งสิไปแกง
ป่าเด้อ เห็นไหมมัน
อันนี้อันแก่เนาะ อันนี้เนาะ
แกงมันแก่บ่ล่ะเจ้ย
เอ๊ะ อันอ่อน
บ่ จานเท่าไหร่ละยาย
จานละ 50
เอาให้จานหนึ่งดู เอาร้อนๆ ซื้อไปให้ผู้เฒ่า
จ้า
เดี๋ยว ตัวบ้าง
นี่น้องแพรก็ได้เห็ดแล้วเนาะ ว่าสิเอามาแกง น้องแพรก็สิไปเบิ่งปลาเด้อ เขาเจ้าเอาปลามาขาย น้องแพรกำลัง โอ้ ใหญ่ขนาดตลาดมันก็ รถเขาเจ้ามอไซค์ก็ ตลาดใหญ่ขนาด คนหลายหลาย นี่ เดี๋ยวน้องแพรสิมาให้เบิ่ง พาเบิ่งปลา สะออนขนาดนี้ โอ้โห มีแมงไม้ อันนี้จานเท่าไหร่อันนี้
50 ลูกอันนี้นะ
อ๋อ
อันนี้จานละ 50
อันนี้แมงไม้ อันนี้จานใหญ่จานเท่าไหร่
จานละ 100
อ๋อ แมงไม้ บ้า ปลา
ปลาน้ำของบ่เพิ่น ปลานางบ่เพิ่น
อันนี้ปลาน้ำของเพิ่นว่า บ้า สะออนเด้ คนหลายหลาย อันนี้ก็คนลาวเนาะ เขาเจ้ามาขาย น่าจะคนอยู่แถวปากซันนี่แหละมาขายอันนี้
อันนี้ 350
เดี๋ยวสิซื้อกันซอยเพิ่นนะ อันนี้เท่าไหร่อันนี้
อันนี้ 250
โลละ 250
เอาปลายังบ่ล่ะ ปลานางบ่ เอาไปอบแกงอร่อย
ธรรมชาติขนาด คนลาวได้นี่มาขาย เดี๋ยวน้องแพรสิไปเบิ่งเด้อ น้องแพรสิซื้อหยังแน่นไปเฮ็ดกับข้าวเด้อ เดี๋ยวสิซื้อปลาซอยเพิ่นก่อน นี่น้องแพรก็ได้ปลาได้เห็ด เดี๋ยวเบิ่งเด้อ เดี๋ยวน้องแพรสิเฮ็ดกับข้าวอยู่ห้องให้เบิ่งนี่ อันนี้หวาย แล้วก็สิเฮ็ดลาบเทา แล้วก็แกงอ่อมหวาย แล้วก็แกงเห็ด เดี๋ยวเฮ็ดแล้วน้องแพรสิเอาลงให้เบิ่งเด้อ นี่น้องแพรกำลังสิกลับแล้วนี่ เอามอไซค์มา เดี๋ยวติดตามมันตอนต่อไปเด้อ ที่เฮ็ดกับข้าว และเอาเมนูที่น้องแพรเฮ็ดมื้อนี้ลงให้เบิ่ง เดี๋ยวกลับห้องกันเด้อ